อ่ะ
ขายหมดนี้เลยเปล่า
มีคนไอ้นี่หรือเปล่าล่ะ น่ะ
อันนี้บีมของสตอมนะครับผมนะฮะอันนี้เรามาตรวจเช็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ
มันมีข้างในอีกไม่ใช่เหรอ
ลง มีข้างใน20ตัว
แค่เอามาเทสดูคืออะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช็คนะ
มาอยู่เฉยๆก่อน
ช่วงนี้ช่วงว่างจากโควิดนะฮะ เราก็มาตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีบีมมาขายนะครับ นะฮะ ขาย20ตัวเหรอตัวเอง ขายรุ่นแรกก่อน20ตัวนะเดี๋ยวเราจะได้บอกในเพจไป
ขายหมดเนี่ยแหละ
ขาย
40 50
ชุดนี้พี่เอาออกมาเช็ค30ตัวเอง เฮ้ยไอ้มาอันนั้นฟันขึ้นแล้ว
วันอะไร
ตัว3อ่ะไอ้กดต่ำมาดิไม่เกี่ยวหรอกมึงไม่ได้ปิด dimmer ที่ตัวนั้นไม่ได้หรอก พัดลมอ่ะพัดลมมันไม่ทำงานเข้าใจเปล่า
ไหนขอลองเล่นอะไรเข้ากันแน่ๆนะ
นี่ไงปิดไอ้มาปิดตัวนี้ฟันขึ้นแล้ว
ก็พัดลมมันไม่ติดไง
พัดลมไม่ทำงาน ทีนี้พอมันติดไปเสร็จแล้วพัดลมไม่ทำงานนะหลอดเดี๋ยวหลอดระเบิด
ปั๊บเลยปะล่ะ
ชักปลั๊กเก็บออกมา
ระเบิดกันระเบิดแล้ว
อันนี้นะมือแหลกนะฮะมือแหลกก็ทำแหลกกันไปนะครับ นี่ตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวไล่ประกอบกันนะฮะอันนี้ดอกลำโพงนะฮะ ดอกลำโพงในตำนานอันนี้นะครับที่จะบอกขายนะ นี่ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เรามาแปลงนี่มาผูกแท่นนี่ได้กี่วัตต์ไม่รู้นะผู้รู้บอกทีนะครับอันนี้ถ้ามา rectify แล้วผูกแท่นใน power นี้ได้กี่วัตต์นะ
37อันเดียวเลยโดด
37 ปิดตัวนั้นไปตวง
เลขเก้า เลขเก้า
อะไรนะ1ถึงอะไรนะ
เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้า
1 ถึง 9
เลขเก้าเลขเดียว
นี่ไงสวัสดีน้องอาร์มด้วยนะ นี่ไงแหลก นี่ช่างแหลกนะฮะ
ประดิษฐ์ของขาย ให้ผลิตของขาย
เนี่ยน้องอาร์มนะฮะน้องอาร์มดูดอกลำโพงนะครับอันนี้ที่บอกไว้นะ P120 รุ่นเดียวกับพี่ที่เขาหาหรือเปล่านะครับ
พี่อาเหมาหมดเลยไหมคะ
เดี๋ยว
พี่อาเหมาหมดเลยเปล่า
จานอาร์มไปซื้อมาตัวละ 4,500 ซื้อโคตรถูกเลยสภาพดีด้วย เนี่ยพาน้องอาร์มดูสภาพนะ ไฟสตอมนะครับผมใช้ดีนะไฟสตอมนะครับ
ต้นไฟต้องยกให้สตอม
เรื่องไฟต้องยกให้สตอมนะ อ๋อตอนเย็นถามว่าโอเคเลยครับผมนะ ไฟนะครับ แสงต้องแรงนะครับ แสงไม่แรงเรามีหลอด modify นะครับเรามีหลอดอยู่เป็นถุง นี่ฮะเรามีหลอดนะครับ แสงไม่แรงเราก็เปลี่ยนหลอด ไปเรื่อยๆฮะ เปลี่ยนหลอดไประเบิดบ้างก็มีนะ แหลกเราก็ไล่ซ่อมไล่ทำกันนะ ไม่มีอะไรมาก อยู่ว่างๆนะครับ ก็คงจะอีกพักนึงนะครับผมนะฮะเราก็คงจะได้ลุยงานลุยอะไรกัน นี่นะ แล้วส่งพลาสติกเราก็ทำกันเองนะครับ
แหลมนะครับปากละ500
ไหนวะ อันนี้ป่ะฮะปล่อยเลยนะอันนี้พรีเซนเตอร์นะ
ปล่อยเลยเก็บไว้ไหม
<laughs> ดอมพงเดี๋ยวเราจะโละขายนะครับ ในกล่องเนี่ยมีหมดนะ นี่เพิ่งไปเอามาอีก เดี๋ยวเราจะทำการโละขายที่ไหนมี demo บอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปขายในสนาม ดอกละ200 300อะไรนะขายหมดนะ สำหรับคนที่ทุนน้อย นะครับ ดอกรุ่นอะไรวะเนี่ยแยะหมดเลยรกบ้าน โอ้ยออฟมึงไปทีไปนานชิบหายเลยมึง